วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทาแป้ง Medileen นะคะ ข้างหนึ่งทาข้างหนึ่งไม่ได้ทานะคะ ดูวิธีการจับพับของนิมนะคะ นิมจะใช้นิ้วชี้นะคะ กดลงไปที่แป้ง แล้วค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆกดลงไปที่ใบหน้าของเรานะคะ วันนี้นิมเลือกใช้เป็นเบอร์สีขาวอมชมพูค่ะ แป้งตัวนี้นะคะ ปกปิดได้อย่างธรรมชาติค่ะ เนื้อบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ลองสังเกตนะคะ พอทาไปสักพักหนึ่ง แป้งที่ทาไปจะเซ็ตตัวไปกับผิวค่ะ กลืนไปกับสีผิวเราเลยนะคะ หลายคนกลัวปัญหาเรื่องการหมองระหว่างวันนะคะ ขอบอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ยิ่งทิ้งเวลาให้แป้งเซ็ตตัวนานแค่ไหนนะคะ หน้ายิ่งเด้งยิ่งเนียนค่ะ สามารถปกป้องแสงแดดและไฟนีออนได้นะคะ เพราะมี เอฟ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกค่ะ สำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่กลัวการแต่งหน้าแล้วทำให้เป็นสิวอุดตัน หรือว่ามีอุดตันเพิ่มตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ตัวนี้ช่วยลดปัญหาเรื่องสิวอุดตันด้วยนะคะ ตอนนี้ลองมาดูกันนะคะ แป้งค่อยๆเซ็ตตัวไปกับผิวหน้าได้จริงๆค่ะ ปกปิดร่องรอยจากสิวหรือว่ารอยคล้ำรอบดวงตาได้ดีมากๆ สำหรับใครที่ยังไม่เจอแป้งที่ถูกใจนะคะ ลองดูตัวนี้ค่ะ แล้วคุณจะติดใจเหมือนสาวๆ Medileen ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ